ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งราคาควายในตลาด สารคามนะครับผมตลาดสารคามเสาร์วันที่ 17 พฤศจิกายน
แม่ลำดวน
2564 นะครับนัดที่ 2 ตลาดเปิดนะครับผม ไปมาตลาดก็ดูแลสุขภาพนะครับใส่แมสใส่ยางตรวจ วัดอุณหภูมินะครับ ยาแอลกอฮอล์นะครับเจ้าของเบิ่งของคุณแม่ลำดวนจะบาทแล้วครับแม่นี่
อยากได้11ท้องสิพร้อมออกแล้ว
เอา11จะคลอดแล้วเนาะ
จ้า
จักเดือนแล้วแม่ในท้องเพิ่น
9 เดือนแล้วเด้อ
9 เดือนแล้วเนาะ
จ้า
เอาท้องพ่อใดบาดที่นี่
ท้องพ่อโตทับโต
ทับโตเนาะ
แต่ว่ามันสวยอยู่พอสวยอยู่
เอานะครับร้อย
จ้า140
ประมาณเกือบ140เนาะ
เออ
นะครับ ท้องที่ไหนล่ะแม่
ท้องที่สอง
ท้องที่2นะครับเอาสำหรับผู้ใดหาแม่ท้องนะครับตัวนี้รับประกันท้องให้ได้
จ้า จ้า รับประกัน 1,000%
เอาท้องคมโต
จ้าโค้มโต
นะครับควายอยู่อำเภอใดล่ะพ่อแม่
ออกแล้วอำเภอพ้น บ้านโนนหอม
เอามาตัวเดียวเนี่ยบ่มื้อนี้
สอง
เอาครับแม่นี่เด้
แม่นี่ก็จะได้11
แม่นี่อยากได้11คือกันเนาะ
ทับหลอดตัวนี้
เอา110,000 คือกันนะครับตัวนี้ทับหลอดพ่อได้อะได้บอดมานำบ่ใบหลอด
บัก โก้
อันนี้ก็ครับ
บักโก้
ซื้อโก้วะครับผม
เออซื้อโก้ทับหลอด
ทับหลอดบ่ครับเอา110,000เนาะ
จ้า จ้า
เอาไล่ละ110,000ตัวนี้ท้องจักเดือน
8 เดือนกว่า
8 เดือนกว่านะครับผม
จ้า
เอาฝากเบอร์นะคุณแม่
089
089
375
375
8200
8200
จ้าแม่ลำดวนเมืองพล
แม่ลำดวน นะครับผมเมืองพ้นขอบคุณหลายครับคุณแม่
จ้า จ้า
นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปทางในกันครับเดี๋ยวจังสีพาออกมาข้างนอก เดี๋ยวว่าสิกลับออกมาอยู่ <laughs> สิเข้าไปทางในก่อน <laughs> เอามาเบิ่งแม่สาวของพ่อเพิ่นก่อนนะครับท้องพ่อใดอยู่ครับ
ท้องมาไงแล้วพยุ
เจ้าพายุนะครับผมได้จักเดือนแล้วครับ3 เดือนแม่สาวท้องแรกเนาะ130ฮอดว่าครับส่วนสูง
ครับ30
ประมาณ30เนาะ เอาครับอยู่อำเภอใดครับ
อำเภอเมืองร้อยเอ็ด
เมืองร้อยเอ็ดจ้า
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดฝากเบอร์ได้พ่อ
ครับเบอร์พ่อนะ
0811
0811
96
96
99
96 0811
9699
9699
80
80นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม
จ้า
เอาราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไป8,000 38
38,000นะครับผมประกันท้องได้ไปนี่
ท้อง3 เดือนใบมีประกัน
ประกันจ้าประกัน
เอาใบหลอดครบเนาะเอาเจ้าพายุนะครับผม เอาควายสาวเด้อพี่น้องสาวทองแรกก็สิโตบ่ใหญ่นะครับปกติก็ลูกที่3พุ่นละจังสิเต็ม นะครับผมเอาแม่สาวจักบาทละพ่อนี่ 39,000ตัวผู้ตัวแม่ไหมพ่อ ตัวเมียนะครับ39,000นะครับของคุณพ่อเพิ่น เอาเหลือตัวเดียวเนาะพ่อมื้อนี้ เอามาจากตัวมื้อนี้
ตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เอามาตัวเดียวอยู่อำเภอใดพ่อควาย
เพื่อโกสุมครับ
โกสุมฝากเบอร์ให้พ่อหามีผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำ
โอ้ยผมจื้อบ่ได้
จำเบอร์บ่ได้นะครับเอาขอบคุณได้หลายครับคุณพ่อนะครับเพิ่นว่าเพิ่น จำเบอร์บ่ได้ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปทางในเบิ่ง ควายงามครับพี่น้องนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับผม ได้จักตัวไปแล้วครับ หายังครับ หาควายแม่นางบ่ครับพูดดิครับทางพูดดินี่ดิ <laughs> น้อยๆนี่ตัวนี้ <laughs> นะครับ เบิ่งนะครับผม เบิ่งแม่นางหน่อยนะครับไล่ได้จักบาทแล้วครับ <laughs> ไล่ได้จักบาทแล้วครับแม่
ได้ละ
25,000นะครับเอา ครับสองตัวนี่ของไอ้ ฝากเบอร์นี่ไอ้อันนี้ซ้ำนี่อายุจักเดือนแล้วครับนี่ ประมาณ ฮอด8ประมาณ 6-7 เดือนเนาะเอาฝากเบอร์นะครับผม
หัวหน้าขอทั้งนะครับ
เท่าไหร่ครับ
0933
0933 676 552ครับพี่น้องนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม เอานะครับ แม่ลูกว่าไอ้
แม่นครับผม
ใส่ลูกเพิ่น ไปแล้วคุณ หรือว่านี่ อ๋อพุ่นนะครับแม่ลูกตัวแม่นะครับจักบาทแล้วครับ
77ครับผม
77,000ของอ้ายมาจากโคมมื้อนี้
แม่นครับผมมาโคมเดียวครับ
โคมเดียวนี่เนาะ77,000พูดครับพี่น้องลูกสาวเพิ่น ไปมุดมูอยู่ทางคุณนะครับ ไล่ลูกมาให้เบิ่งได้ไปยังอ้าย ลูกน้อยๆนะครับอ้ายไล่ลูกมาให้เบิ่งได้ เอาลูกที่ใดได้เนี่ย
สองว่าสองบ่
เอาลูกที่สองนะครับลูกที่สามนะครับผมเนี่ยลูกสาวเพิ่น นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็ได้
77ครับ
77ฝากเบอร์นะครับ
093
093
513
513
6684
6684นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม ซื้อแล้วป่ะครับนี่ <laughs> หลายไปไหนล่ะครับแม่นี่คู่แม่ลูก เจ้าบาทละ เอา150,000นะครับลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูกเป็นหนึ่งครับ
ลูกเป็นหนึ่งนะครับแม่ผสมอีกไหม เอาพอธรรมดานี่เนาะเอาลูกเป็นหนึ่งนะครับ ลูกที่ไหนล่ะครับ ลูกที่สามนะครับฝากเบอร์ได้ไอ้ห้ามีผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำคู่แม่ลูก 063 023 5651นะครับอยู่อำเภอธวัชบุรีครับพี่น้องคู่นี้แม่ร้อยเท่าไรครับส่วนสูง
36 35
เอา36ถึง35ประมาณนี้นะครับผม เอางามนะครับคู่นี้ นะครับ คู่นี้ก็แม่น ของไอ้หลายไปได้ครับไอ้คู่นี้ 130,000นะครับ แม่สูงร้อยเท่าไรไอ้ ประมาณ138ฮอดปะ
ประมาณนั่นแหละครับ
ประมาณ138ครับพี่น้องนะครับ อยู่อำเภอใดครับควาย
ยุบจังหารครับ
จังหารนะครับ
บ้านตลาด
แม่ผสมอีกไปเพิ่นว่า บ่ทันได้สมนี่เนาะ
บ่ครับบ่ครับ
เอาบ่ทันได้สมนะครับลูกกับประมาณ 7-8 เดือนนะครับ เอาฝากเบอร์ในอ้ายห้ามพี่ผู้ใหญ่ไปเลี้ยงน้ำ
061ครับ
061
202
202
1205
1205นะครับเอาอยู่จังหารกับพี่น้องนะครับ
ครับบ้านตลาด
เอาบ้านตลาดนะครับโค้มเดียวครับพี่น้องของอ้ายเพิ่น นะครับอยู่บ้านมีอีกหลายบ้าน
มีอยู่ครับ
เอามีเด็ดเด็ดปะ
เด็ดๆครับ
เด็ดเด็ดนะครับผมโค้มแบบใดครับ ลูก
ดอน แน่ครับดอนสูง144
สูง144
ครับผม
หลายตัวนะครับผม
หลายตัวครับไปเบิ้งอยุคอได้ครับบ้านตลาดโดนย่างไง
ไปเบิ่งอยู่คอกได้เอามีลูกพอดังๆปะ
กับมีอยู่ครับลูกดอนกับใส่ ท้องเอกไปครับ
ท้องเอกนะครับผมขอบคุณได้ครับไอ้นะครับผมไปเบิ่งอยู่คอกเพิ่นอ้ายเลยพี่น้องนะครับเบอร์โทรเพิ่นก็มีแล้ว นะครับ เจ้าบาทนอครับ ว่าโอ้ไอ้เพิ่นกำลังต่อกันอยู่นะครับ <laughs> ว่าได้จบกันนะครับกำลังต่อรองกันอยู่นะครับเอาให้ได้ไปเลี้ยงครับผม <laughs> เอานะครับไปไอ้เพิ่นต่อเพิ่นก่อนนะครับ แม่ลูกของไผนอครับคู่นี่
ว่าครับเพิ่นไปทางไหนบุ
บ่เห็นเจ้าของ นะครับ อันนี้ก็แม่ลูก ของไผล่ะของพ่อป่ะครับแม่ลูก ไม่เห็นเจ้าของครับ เอา ห้อยหลายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า ตามหาเจ้าของไม่เห็น สาวหน่อยผู้ใดเนาะครับนี่เป็นสาวหน่อยป่ะครับนี่ จักบาทละคุณพ่อ 40,000นะครับของคุณพ่อเป็นแม่สาวหน่อยนี่ซ้ำนี่ก็40,000แล้วนะครับ เอามีเบอร์บ่ก่อคุณพ่อ ครับ บ่นะครับ40,000นะครับ <laughs> เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับ40,000เนี่ยเพิ่นจะได้ ว่าแม่นซื้อกันแล้วบ่ครับนั่น เห็นจับเข้าจูงนี่ว่ามันสิซื้อกันแล้วบ่โอ้ได้แล้วมั้งนี่ครับนี่ ครับ ได้แล้วบ่อ้ายซื้อแล้วบ่ อ๋อกำลังเบิ่งอยู่นะครับ เพิ่นห้องหลายไปไหนล่ะอ้าย เอาเพิ่นห้อง50นะครับพี่น้องนะครับกำลังเบิ่งกันอยู่นะครับ เบิ่งควายนะครับ มาไกลครับมาเบิ่ง ควายงามทาง ร้อยเอ็ดครับทีมงาน ควายงามทาง บลบือนะครับ ทีมงานเพิ่น นาดีตัวนี้เจ้าบาทละแม่นี่ เจ้าบาทละพ่อ65ครับพี่น้องแม่สาว หนาอ้างดีครับตัวนี้65ตัวนี้นะพ่อ
ตัวนี้คู่กับตัวแง่งครับ
อ๋อ
ห้องไว้165,000
160,000นะครับบ้านเดี๋ยวผสมเลยนะพ่อนะ
ว่าครับ
บ้านเดี๋ยวผสมนะครับเป็นควายทองว่างนะครับฝากเบอร์เนี้ยคุณบอก
089
089
618
618
89
1589
ครับพอให้โลขอนแก่นครับ
นะครับ พอให้โลมาแต่ทางขอนแก่นนะพ่อเนาะ นะครับ3ตัวนะห้องพ่อ นะครับ อ๋อซีตัวนั้นเพิ่นกำลังต่อกันอยู่ ครับ เพิ่นกำลังต่อกันอยู่นะครับ ตัวนี้ พอเพิ่นห้องไว้50
ครับห้องไว้50,000ตัวนี้
50,000ให้เพิ่นต่อเอานะครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับผม
เบิ่งนะครับ <laughs> จักบาทละครับแม่นี่
ตอนนี้ว่า90,000ครับ
90,000บ่พ่อท้องตัวใดอยู่
ท้อง3 เดือนกว่าแล้ว
พอโตคือหลอด
ท้องหลอด
หลอดซื้อพ่อได้หรอพ่อ
บักเก้าเจริญ
เก่าเจริญ <laughs> เอาครับห้องไว้ เท่าไรก็พ่อ
90,000
90,000 135บ่
133บ่ได้โกหกกันเนี่ยตามนี้
33 เอาครับผมฝากเบอร์นะคุณพ่อบัดนี้
เอามา
ฝากเบอร์นะครับ
โอ้เบอร์ห้องบัดนี้
จำได้ป่ะครับเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นเบิ่งเบอร์จังหน่อยนะครับ
ติดต่อได้อยู่
อยู่อำเภอไหนล่ะพ่อนี่
อำเภอซ้ำสูง
ซ้ำสูงนะครับ ได้ลูกมาแล้วจักตัวแม่นี่
มันเป็นแม่สาวไงบ่ได้ลูก
แม่สาวใหญ่พ่อนได้ลูกเนาะ
โอ้ยกดนั่นบ่เนาะเบอร์จำเบอร์เจ้าของ
เอาจำเบอร์ได้ป่ะครับบัดที่นี่
บ่ได้เด้บัดนี้
มาแต่อำเภอซ้ำสูงคุณพ่อเพิ่นว่า นะครับ
เดี๋ยว
เอาบ้านใดเบอร์ใดก็พ่อบ้านใดเอาบอกชื่อบ้าน
บ้านบ่ใหญ่บ้านซ้ำสูง
บ้านบ่อใหญ่
อำเภอซ้ำสูงไปรถ
เอาบ้านบ่อใหญ่ซ้ำสูงพ่อหยังก็ครับ
พอพ้น
พ่อพ่นนะครับเอาขอบคุณหลายครับคุณพ่อพ่อพ่นบ้านบ่อใหญ่นะครับ เอา แม่ลูกเจ้าบาทอ้อครับนี่คู่นี่ ใช่แหละเจ้าของ เอาแม่ลูกเจ้าบาทเหรอครับไอ้
ตัวนี้ไทยแล้วครับไปพุ่น
อ๋อทายแล้ววะอ๋อทายบางหันแล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับแม่ลูกของไงเพิ่น ครับ นี่ ผู้น้อยครับพี่น้องนะครับควาย
โอ้ยบางรายยังมาร่วมกับมันกล้วยบางงามแต่ว่าคนมันงามอยู่
แม่นบ่
แม่นครับลูก
เอ้าคนผู้รอก็บอกสู้ฟังแหน่ควาย
โอ้ยรูปรอตัวเมียหลายหลาย
<laughs> ซ้ำนี่ไล่ละจักบาทละพ่อนี่
ไอ้นี่เดี๋ยวน้ำพันอันหาสองลูก
52ยกคู่
ยกคู
เอาควายผูครับพี่น้องนะครับเอาฝากเบอร์ได้พ่อหามีผู้สายขุนเพิ่นอย่างใดไปขุนไหม
กล้วยผู 082
082
106
106
2250
2250
พอจ้อย
พอจ้อยอำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
เมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอา
ใจสปอร์ต
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับพ่อ
อันผู้ใดมีลูกสาวภูมิงามเอามาแลกคุ้ยก็ได้
แน่ว่าไปอีกอะ <laughs>
บ่ว่าอีกบ่อีกครับ
เอานะครับ ไปเบิ้งควายแม่สาวครับพี่น้องผมเห็นเข้าแดงๆนี่ งามอยู่นะครับแม่สาวหน่อยสำหรับผู้ อยากได้ แม่สาวไปเลี้ยงจักบาทแล้วครับไอ้แม่สาว
ห้อง45,000ครับผม
45,000นะครับควายแม่สาว130หอดไว้
หอดอยู่ครับ
หอดอยู่นี่เนาะ
ครับลูกน้ำโชคครับผม
ห้อง ลูกน้ำโชคห้องไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่45,000ครับต่อรองได้ครับผม
45,000 นะครับเอาฝากเบอร์นะครับไอ้ห้าไม่ผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำ
0611ครับ
0611
533
533
362ครับ
362นะครับเอาขอบคุณหลายๆ
ไว้อยู่โพชัยครับผม
อยู่อำเภอโพชัยเนาะ
ครับ
เอาตัวเดียวเลยเนาะมื้อนี้
ครับนี่อีกแม่นึงนี่ครับ
เอา ใส่ครับ
นี่ครับ
แม่นี่หลายไปไหนครับ 42,000ท้องว่างหรือผสมแล้ว
ท้องว่างครับขายลูกมันออก
เอาแยกลูกไปแล้วเนาะเหลือแม่อยู่ 42,000ครับพี่น้องเบอร์เดียวโทรเดียวกันมาจากทางโพชัยนะครับเอาขอบคุณหลายครับไอ้ เบิ่ง ไว้งาม พอไอ้นะสวัสดีครับเจ้าบาทละพ่อนี่
90จ้า
90นะครับผมเอาแม่สาวท้องไปครับ
ย่างจ้าห้วยน้อยอยู่ปี 4 เดือน
เอาเป็นควาย 4 เดือนเนาะเอา90นะครับแม่นี่ ร้อยเท่าไรพ่อส่วนสูงวัดมาประมาณ
130ขึ้น
130บวกเนาะ เอาครับตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้อันค่า90
90ผู้ให้แม่พ่อนี่ เอาตัวแม่เนาะเอา90นะครับ เอาควายแม่ นะครับยกคู่หลายมาได้ป่ะนี่ <laughs> เอา มาเอาคู่เลยครับพี่น้องนะครับงามอยู่ครับคู่นี้นะครับผมถือว่าอ่างลึกดีนะครับใครอยากได้มักแยกมักยกคู่โทรมาถามเอาเดี๋ยวขอเบอร์โทรบันให้นะครับ
0988
0988
513
513
971
971 นะ
พ่อใหญ่ไอ้ควายงาม
เอาครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่
จ้า
นะครับ อันนี้ผู้ให้แม่เนาะครับนี่สาม
แม่ครับ
ตัวแม่ไล่จากบาทละพ่อนี่ตัวแรกนี่ไล่ไปไหน
อันตัวนี้ก็40,000ครับ
40,000กันคู่นี่เดี๋ยวไล่ละ
อันนี้ก็40,000กว่าตัวนั้น30,000กว่า
30,000กว่า40,000กว่าแต่เป็นตัวแม่เบิดเนาะพ่อเนาะ
ตัวแม่เบิด
ตัวแม่เบิดครับพี่น้องนะครับควายของคุณพ่อเพิ่น นะครับ อยู่อำเภอไหนล่ะพ่อนี่ กันทรวิชัยนะครับฝากเบอร์นะพ่อหามีผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำ
09
09
873
873
56
56
910
910นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ เดี๋ยวไปเร็วจังเลยครับพี่น้อง
เอามันแพง
ผมข้ามไปเบิ้ง แม่ลูกนะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปเบิ้งแม่ลูก พี่น้องเบิ้ง เห็นที่เด็ดอยู่นะครับ อันนี้แม่ลูก จักบาทเนาะครับนี่
นะครับ
แม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกครับผม
อ๋อแม่ลูกหลายมาได้ครับแม่ลูกคู่นี่
ห้อง85ครับ
ห้อง85นะครับผมเอาแม่ลูก85นะครับลูก2หรือ3
ตัวนี้ว่าลูกสามขาทองครับผม
ครับ 3ค่าทองเอาซื้อ2ได้3เนาะเอา85เนาะ เอาตัวน้อยนี่เลยครับ
ตัวน้อยห้อง27,000ครับ
27,000ตัวแม่ได้เนาะ
แม่นครับตัวเมียครับ
ตัวแม่ 27,000ฝากเบอร์ด้วยครับผม
083
083
290
290
1193
1193อยู่อำเภอ
อำเภอเมืองสารคามครับ
เมืองสารคามนะครับเอาขอบคุณในไลน์ครับผมเอา3ตัวครับพี่น้องนะครับอันนั้นก็คู่แม่ลูก สำหรับผู้มักแม่ลูกหรือมักแม่สาวนะครับเอาไปเลี้ยงเอาราคาห้อง ก็ยังต่อรองได้เดี๋ยวปิด โค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวไปเบิ้ง แม่ลูกป่ะครับ
แม่ไหน
หลายไปไหนครับผม
ห้องไว้170,000ครับผม
170,000ลูกเบิ้มป่ะครับ ลูกสาวเพิ่นนี่ป่ะได้จักเดือนแล้ว4 เดือนครับพี่น้องลูกสาวเบิ้มครับ4 เดือนก็อีก11 มื้อครับพี่น้อง แม่สูงเท่าไหร่ก็ครับ
133
133นะครับลูกอยู่นะแม่นี่ตัวผู้ ได้ยังก่อนได้จักเดือนก่อนผมจะถาม
4 เดือน
4 เดือนนะครับผม4 เดือนลูกเบิ่มพันล้านใบหลอดครบ นะครับผมลูกแรกเลยเนาะ ลูกที่สองนะครับผมลูกที่สองเอาฝากเบอร์นะครับน้อง 094 735 8553นะครับผมอยู่บ้านไหนก็ครับนี่ บ้านมุงค่าครับพี่น้องนะครับอำเภอเมืองสารคามนะครับก็ไปเบิ้งตัวจริงนะเพิ่นเอานะครับคู่นี้เปิดไว้แสนเท่าไหร่ครับ
170,000
170,000นะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผม 170,000นะครับแม่ลูกนะครับเอาปิดไทยคู่แม่ลูกนี่แหละครับพี่น้องนะครับจากลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก็ ราคาควายในตลาดมื้อนี้ก็ ผมมาอาจจะสายจังหน่อยนะครับช่วงเช้าผมไทยงัวอยู่นะครับแต่ว่าของมาควายกับบางแน่แล้วนะครับ ก็คุณอาจจะขายไปแน่แล้วว่าหรือว่า ซื้อขายกันไปแน่แล้วนะครับผม ก็จริงๆในตลาดก็เป็นเรื่องปกติครับพี่น้อง ตัวผมไทยบางโทที่ผมอยู่ในคลิปเพิ่นก็ขายนะครับบางตัวเพิ่นบ่ได้ขายเอาโทรไปก็อาจจะได้ซื้อ สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปซ้ำนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้บ้าวาที่นะครับทีมงานลูกข้าวเหนียวชาวอีสานนัดหน้าที่ไปตลาดใดนะครับ เป็นจังใดนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ